江山之际，与君共长久。
หลานอยากคุยกับเสด็จย่าตามลำพัง เพียงแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทรงเป็นเสด็จย่าของใครอยู่
หืม ข้าแค่ช่วยดูนิสัยใจคอท่านหญิงหวาคนนี้แทนพวกเจ้านะ
เฮ้อ บังเอิญหลานเห็นเสด็จย่าเหมือนจะชอบนาง ก็เลยรู้สึกแปลกใจ
หิมะในที่ร่มหนาขนาดนี้เชียว
แต่ที่ผ่านมาท่านคิดเห็นประการใดเหรอพะยะค่ะ
มีแค่ที่นี่ถึงทิ้งรอยเท้าได้
ดูไม่ออกหรือว่าทำให้ดูไม่ออก
อืม หลานก็ไม่แน่ใจ
น่ารักแบบนี้หายากนะ ถึงยังไม่รู้ว่านางจะได้ใจคนหมู่มากไหม แต่ดวงตาที่บริสุทธิ์ก็รู้เป็นคนยังไง การกระทำบางอย่างแสดงให้เห็นความจริงใจ นางบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่ว่าใครก็อยากจะอยู่ด้วย ตามความเห็นของย่า เป็นหยกชิ้นงาม เพียบพร้อมทุกอย่าง ที่รัชทายาทมาหาย่าเพราะอยากคุยเรื่องนางสินะ
ทรงตาแหลมจริงๆ หลานกับนางเคยมีเรื่องเข้าใจผิดกัน เลยอยากใช้โอกาสนี้หาทางคืนดีกับนาง
เกรงว่าความตั้งใจจริงคงไม่ใช่ละมั้ง
อุ๊ย เสด็จย่ารู้ทัน อืม อ๋อ ท่านหญิง วันนี้ข้าจัดงานเลี้ยง ท่านหญิงอยากจะไปไหม
หม่อมฉันไม่ค่อยสบาย กลัวทำให้รัชทายาทหมดสนุก
มีเนื้อย่างนะ
ไทเฮาคิดว่ารัชทายาทคงมีเรื่องเกี่ยวกับคดี อยากคุยกับหม่อมฉัน
อืม งั้นก็ตามใจ ตวนจีน
เพคะ
อืม เห็นแก่เนื้อย่าง
ขอพระทัยเสด็จย่า
<laughs>
อืม
นั่นหมากอะไรนะ
มาแกล้งแมว จะเล่นเป็นไหม
อืม
เดี๋ยวข้าสอน
เอาสิ มันเล่นยังไงเหรอ
เดินเป็นแนวทะแยง ดูว่าใครถึงเส้นชัยก่อน
ได้ เอ่อรัชทายาทตาท่านแล้ว